ลินดาพารวยมาแล้วจ้า สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กับเว็บสบาย777กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนกันพารวย โดยกิจกรรมเพื่อนกันพารวยนะคะ ผู้แนะนำจะต้องมีเลเวล 10 ขึ้นไป จึงจะได้รับโบนัสแนะนำเพื่อน สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ หลังจากชวนเพื่อนสมัครเรียบร้อยแล้ว เพื่อนจะต้องกรอกรหัสผู้แนะนำของเรา และเพื่อนต้องทำการฝากเงิน 200 บาท เพื่อรับโบนัส 100% ผู้แนะนำจะได้รับ 50 บาทไปเลย และสำหรับเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนจะต้องมีเลเวล 20 ขึ้นไป เพื่อนจะต้องกรอกรหัสแนะนำของเรา ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 point รางวัลจะจ่ายในวันถัดไป โบนัสเพิ่มเติม เพื่อนที่คุณชวนมาเล่นหากมีการวางเดิมพัน เช่น เพื่อนของคุณวางเดิมพัน 1,000 บาท ไม่ว่าจะได้หรือเสีย ก็จะได้รับเงินค่าคอมทันที โดยแนะนำเพื่อนมีทั้งหมด 3 เลเวล ค่าคอมมิชชั่นดังนี้ เพื่อนเลเวล 1 ค่าคอมมิชชั่น 0.6% เพื่อนเลเวล 2 ค่าคอมมิชชั่น 0.3% เพื่อนเลเวล 3 ค่าคอมมิชชั่น 0.1% ค่าคอมมิชชั่นจะจ่ายในวันถัดไป ทำยอด 2 เท่า ยอดได้ไม่จำกัด เกมที่ร่วมรายการทุกเกม ยกเว้นเกมไพ่ เกมโต๊ะ เกมอาร์เคด เกมเทอร์โบ รหัสกดที่แนะนำนะคะ ก็จะได้เป็นรหัสการแนะนำของเรา หรือว่าเราจะส่งของขวัญให้เพื่อนก็ได้นะคะ เราก็เอารหัสของเพื่อนนะคะ มากรอกใส่ของเราเท่านี้เอง แค่เท่านี้นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ เงินรางวัลมาเลยฟรีๆ วันนี้เรามาเล่นเกม Fruity Party 2 กันดีกว่าค่ะ อย่าลืมนะคะ สบาย 777 ไม่ว่าจะอยู่อิสราเอลหรือว่าเกาหลีก็สามารถสมัครได้เพียงใช้แค่เบอร์โทรเท่านั้น แถมแนะนำเพื่อนยังได้ฟรีอีก 50 บาท โอ้โห โปรโมชั่นเขาคุ้มจริงๆเลยนะคะ